วันนี้ครับส้มครับบ่ได้ห่อเองครับพี่น้องวันนี้ซื้อเพิ่นมาครับวันนี้จุจาฮาแลนด์ครับพี่น้องเมื่อลองเบิ่งฝีมือเพิ่น
ข้าเกี่ยวเขา
ลองเบิ่งฝีมือเพิ่นมากันนะเพิ่นว่าน้องแปมว่ามีอันชิ้นอยู่เด้นะฮะนะเจ้านี่เพิ่นนะ
ข้ายากเกี่ยวเขา อืม อืมอันนี้หมอน
เบิบ
ห่อละคำก็สิใหญ่เกินประมาณเนาะ
อื้อหือ อื้อหือ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนติกุลฮอดสู้ขุสกุลครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องส้ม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 พี่น้องมาเนี่ย
เปิดไปละ
เอาเปิดแล้วที่นะเปิดแล้ว
เปิดไป
เปิดแล้วเดี๋ยวเห็นอยู่ญาติพี่น้องบ่คงยินครับวันนี้ครับส้มครับบ่ได้ห่อเองครับพี่น้องวันนี้ซื้อเพิ่นมาครับวันนี้จุจาฮาแลนด์ครับพี่น้องเมื่อลองเบิ่งฝีมือเพิ่น
ข้าเกี่ยวเขา
ลองเบิ่งฝีมือเพิ่นมากันนะเพิ่นว่า
ข้ายากเกี่ยวเขา
มาครับพี่น้องวันนี้จัดหนักจัดเต็มครับ
เอาเลย
สามห่อห้าสิบครับพี่น้องห่อหนึ่ง
บ่เห็น
บ่เห็น <laughs> นะ
<laughs> สื่อเข้าเจ้าจ้านี่เอาเปิดเบิ่งกันนะ
มามาพี่น้องมาเสียบๆเอาลุนลุนลุน
เปิดรุ่นกันจ้า ก็สิรุ่นตัวของว่าได้ห่ออีก
พริกอยู่ผีเลยพี่น้อง
มันสิเป็นห่อสมหรือเป็นห่อตอง ว้าวสมอยู่ดอกไอ้ปุ้ย
เออ ตกใจหมดว่ามันลูกตกแห้น้
โอ ใครอยู่นี่ ใครอยู่
โอ้มีสมมีสมโอ้สะพ่อวาน
เนี่ย อื
น้องแปมวานมีอันชิ้นอยู่เด้นะฮะนะเจ้านี่พะนะ
ม อืมอันนี้หมอน
เบิบหาไว้ข้างซะเกินพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องมา
ขออภัยพี่น้องเด้อที่มาแกะ
ให้เบิ่งครับ
แกะให้เบิ่ง
พี่พี่น้อง
ส่วนเขาเจ้า
สิลองเบิ่งฝีมือเพิ่นนำมันสิเป็นจั่งใดซั่นดอกว่า ซั่นละล่ะ ป๊า
สิซีมเบิ่งพร้อมพุ่นล่ะ
แม่น
อร่อยไหม
อ่ะต้องครับไปทางพี่ครับ
แซ่บบ่
เดี๋ยวไว้จักหน่อยครับเพราะว่าเพื่อบ่เป็นเสียเวลา ในการกินครับพี่น้อง
นี่ก็
แกะไว้จั่งมาเสียเวลาในการกินน่ะเนาะ
เจ้าก็บ่แกะไปก่อน
แม่นเอาก็อยากให้แกะให้เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาหันเศร้าซะเกิน
อยากแกะให้เบิ่งว่า เพิ่นก็ ห่อแบบนั่นอยู่
มาทานพี่น้อง
อืม
มาครับมาส้มส้มส้มพี่น้องพริกเลยนี่ เป้าหักเลยครับ
ผักแพรวก็มีในพี่น้องแต่งเหี่ยวนี่ผักแพรวอยู่หลังเฮานี่
อืม กำลังงาม
ห่อละคำก็สิใหญ่เกินประมาณเนาะ
อื้อหือ อื้อหือ
อืม
แบบนี้แบบนี้
สมพอดี
แม่น อื้อหือ
เออแซ่บอยู่ แบบรสชาติคือเฮาเฮ็ดเองเลยว่ะเนาะ
มา อ๋อกับเพิ่นละเฮ็ด
บ่คือเฮาเฮ็ดเองอะรสชาติเดียวกันมั้ย
พี่น้อง
โอเคอยู่
อื้อหือ
ห่อละสองคำ
อืม ตาห้อน สุดยอดเลยพี่น้อง กินห่อใดก็ลืมห่อหนึ่ง ขาดไป มีน้องพี่บ่แค่เพิ่นว่า
แม่งเขาบ่เข้าใจ ยำเนี่ย ส่วนไง จะมาเห็นอีหยัง
อ่านมา
มันเหมือนจะเหมือนจะห่อไป
อื้อหือ
เพิ่นใส่ใบ ต้นหอมพร้อม กับ กระเทียมใส่กัน
ใส่ต้นหอมเนี่ยมันเป็นหยังมันเป็นง่ายบ่
หนูจะผู้มักบ่
อื้อหือ
บางคนก็มักหอม
อืม
บางคนก็บ่มักหอม มักหอมบ่
มัก
มักหอมไผ
อืมอืม
หอมบักหลายจ้ะ
หอมกระเทียมเป็นแห่งแล้ว
เด้ มันหอมบักหลายหอมอีหลอด ให้ต้นหอมแบบนี้จ้ะ ต้นหอมกับกระเทียม เพิ่นเฮ็ด
อื้อหือ
พริกขี้หนูสวนอืม คักอีหลี อืม
ผู้รุ่นกินผู้รุ่นห้องกากเลยเหมือนเขา เผ็ดแบบว่าปรึกษาไผครับ เยี่ยม
เกี่ยวเขาเลยได้พี่น้องมันนี่ เอารถเกี่ยว
นี่
คนที่ถ่าพี่ถ่าน้องมาเกี่ยวซอยกะ เพิ่นอยู่ไกล เพิ่นส่งใจมาให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้ะ ส่งใจมาซอย
ที่เกี่ยวเขากับลาบเป็ดแล้วพี่น้องเขาขึ้นเราเนาะแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
วันนี้ลำงัว
ฮะ
หอมหินหนด โอเค เขาเลย เดี๋ยว อืม
ครับ
ถ้าเจ้าเฮ็ดซ้อนหนึ่งซ้อนหนึ่งค่ะอย่าคุย ซ้อน ซ้อนหนึ่ง ซ้อนกินแกงเขานี่นะ
อันนี้มันสิไงก็สอนกินแกงให้บ่
ซ้อนนั่นล่ะ เพิ่นมาเฮ็ดกันไง เขาบ่ได้กำไร
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ย สมสม ทุเยี่ยวพี่น้อง
เป็นสมพอดีเลย
มา
เอาไปเลย
ตัดที่
เอาสิ
ร่ม
อันเหี่ยว
ผัดได้กินเหี่ยวพี่น้องมันนี่ร่ม
กินไปก่อนซ้ำของเฮาไง
มันได้เปิดเสียงอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็ออกแล้ว
ออกกระเทียม
อืม
ปักขาอันแตงนั่น
ใบที่สามที่สี่ขึ้น
น้ำอะไรที่ซักข้างเนี่ย
เป็นไงคำตาเห็นละไอ้เอ้ย
แม่นบ่น้อง ปล่อยมันขึ้นเสาเทียงหน้ารถ
มันขึ้นกงม่วงอ่ะ มันอยากขึ้น
สด เสียบสุดยอดไปน้องเลย สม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 มาเนี่ย บก เอ้ย
ยัง
แสดงถึงน้อยเพชร
เผ็ดตลอดแหละ อยากกินหลายหน่วยหรอกจะกินหน่วยไป
กินแล้ว
อย่าบอกอยู่แล้วบ่ได้เบิ่งหนัง กินข้าวสวยเด้อพี่น้อง ข้าวก็ห้างใสหรอ
ข้าวเหนียวครับข้างหลัง นี่เคี่ยวข้าวเจ้า
ก็เอาข้าวเหมาไปเฮ้ยพ่อเด้เนาะ
พอแล้ว
เนี่ยเพิ่นเอิ่น ก็เอาข้าวเหมาอ่ะ ไก่ฮอดบุญข้าวเหมาบ้านเฮาไป
เอาภาษาแล้ว
เด้
นั่น
เอาข้าวเหมาไปขัวเองกันเลย เมื่อกี้ขัวผ้าขัว ตำเอามันมันจังหอมเมื่อกี้มีอัน โคงม่อง
ผงหม้อ <coughs> เป็นขี้แมว
ไม่เป็นดอกของผู้เฮ็ดเป็น
เอามาตำมัน มันจะแตก
คันสีมันบ่หอม
อ๋อ
มันเม็ดงามอยู่มันบ่หอม อืม อีพ่อสิพาอั่น สิไปคอยหักเอา ไปคอยหักเอาตามขอนไหม
เอาห่วง
บ่บ่แตะห่วงเดี๋ยวเอาเป็นขอไป คอยเด็ดเอาทีละอัน เรียกเอาไหมเพราะว่ามันแก่บ่ทันกันเด้
อืม
แต่ขี้พอยังอีพอกับผ้าเฮ็ดอยู่พี่น้อง
สอนครูเราวะ
หึ อืมเอา ความคุยเราเอา เอาไปขัว เอาหมอนแองแองแตกมา
เอียงปากเวิร์กปากขาดไป
แม่นมันบ่ขาดกับต้อยออก
แม่นมาบักจกทูบเอาก็ได้
<laughs> ประตูโบราณ ขัวหอมๆมาตำ ขัวอยู่หน้ามาตำอยู่บ้าน
ไม่ยังมาตำอยู่น่ะ
โคงมองอยู่บ้านเราไปหน้าบ่ได้
อืมคือบ่จมเลย
มันหนักเกินเป็นหินมา มันเหมือน นั่นเลย สากมองแต่ไม่เห็นสิเงาโกโด
อืมมาคักรากม่องติ
ตำเบบตำเบบ
อืม ตัวตัวอะไรบ้าง
อืม ผู้ตำกับตำผู้คนกับคน
อืม
ออกมาแล้วคือกินฮอดอีพ่อแท้พี่น้อง
อืม
เอ้า ตายได้สิบ มันสิยี่สิบปีแล้วติฮะ
อ๋อ
ยี่สิบปีแล้ว
ถึงบทเสาแล้วพี่น้องเอ้ย
ถึงถึงบทร้ายก็ต้องร้ายไปแค่ดอกมันหยัง
เที่ยว โอ้
ผู้ใดสร้างมาสิงึด
โอ้ย
ขึ้นว่าโขงมาเคยย้าน เอาอะไรพี่น้อง
อย่าบอกคนของยินนะยายคน อันที่
ล่ำเด้เนี่ยล่ำเด้เนี่ยเออ
ล่ำเตี้ย
ผู้ใดสร้างมาสิงึด
อืม
เอาอิ่มแล้วพี่น้อง ขอตัวไปล่ำจะเข้ากัน
ว่ามันเสียงงัวแขนเฟี้ยงพี่น้องเอ้ย
ไปล่ำไปล่ำคอเข่ากันจากบาดกัน
เอาจากนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักเขาเป็นนักผลกีดีทั้งหัวอยู่นี่ ก็เห็นพี่น้องเอ้ย โอ้กีดีกีดี
มันคือหางเป็ด มันคือหางเป็ดเถิกแต่
อืม
เห็นไหม
ผมก็เห็น
บ่คันเป็ดเถิกมันสิงอละงอกจังสิแหม
เออหัวจักอยู่ดอก
นั่นแหละ
เอาจากไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขเด้อโอ้ย เอาสวัสดีครับ
อะไรจ้า